สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนเทศบาล5แก้วปัญญาอุปถัมภ์
Hello everyone, welcome to เทศบาล5แก้วปัญญาอุปถัมภ์ School.
大家好，欢迎大家来到帕瑶市政府学校แก้วปัญญาอุปถัมภ์ พวกเราจะพาทุกท่านมารู้จักกับโรงเรียนเทศบาล5แก้วปัญญาอุปถัมภ์หากทุกท่านพร้อมแล้ว เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ Let's go!
โรงเรียนเทศบาล 5 แก้วปัญญาอุปถัมภ์ ตั้งอยู่ ณ ตำบลเวียง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลเมืองพะเยา เปิดทำการสอน 2 หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรปกติ และหลักสูตร Mini English Program Plus Chinese โรงเรียนเทศบาล 5 แก้วปัญญาอุปถัมภ์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และส่งเสริมทักษะด้านกีฬาเพื่อก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 มีคุณธรรมจริยธรรม และมีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายใต้การบริหารงานอย่างมีส่วนร่วม บริหารงานโดย นางสาวณัฐประวีธนบุญทรัพย์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ นายกฤษณะเหลืองทอง ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ อัตลักษณ์ ปฐมวัยยิ้มแย้มแจ่มใส กล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมเอกลักษณ์ไทย เอกลักษณ์ โรงเรียนแห่งการส่งเสริมศักยภาพ ทางภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน ปรัชญาโรงเรียน ทันโตเสโท มนุษย์เสสุด ผู้ฝึกตนได้แล้ว เป็นผู้ประเสริฐสุดในบรรดามนุษย์ Best Practice โรงเรียนหลักสูตร 3 ภาษา ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน กีฬา One School One Sport Badminton การเรียนการสอนภายในโรงเรียน การเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล หลักสูตรปกติ การเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาล หลักสูตร MEP Plus C
Good morning, good morning, I'm fine, thank you. Okay, will you please point your nose? Okay, all together. I
การเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษา การเรียนการสอนวิชาดนตรีสากล การเรียนการสอนวิชาภาษาจีน
耳朵，准备好了吗？准备好了，绿色。
การเรียนการสอนวิชาพละศึกษา การเรียนการสอนของคุณครูชาวต่างชาติ กิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้ MEP Plus C กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมตลาดนัดพื้นบ้าน สานสัมพันธ์ชุมชน กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือยุวกาชาด กิจกรรมวันตรุษจีน กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมกีฬาสี แก้วปัญญาอุปถัมภ์เกม
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง
Thank you for watching.
谢谢ทุกท่าน
Bye bye.